เลือกอึ่งไปใส่นี่เลือกอึ่งไปใส่นี่ ป๊าดกบใหญ่ครับพี่น้อง ซึมาโพดแท้ กบหยังนี่กบไห้หรือกบหน้า อืม ครับพี่น้องพี่อึ่งหลายหลาย
โฆษณาเนี่ยโฆษณาเนี่ย
หาทายของเมียเนี่ย
ตายแต่กดด่าอีจ้าย
<laughs> มีแต่ตัวไข่นะครับมาท่านกับท่านบ่ท่านกับเบิดให้เวลาประมาณสิบนาที ตลาดลานดอกจานครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งคน คนไทยไทย
เป็นตะมวนขนาดครับพี่น้อง
ไอ้ตาเต้นใส่บ่
โอ้มีแต่อึ่ง อึ่งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆคนก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆ
ไอ้ตาเต้นใส่อยู่บ่เป็นตะมวน
ยกมาได้ยังวะ
เต้นใส่ท้องแล้วเสียเต้นใส่เพลง
อยากได้ใช่บ่เอื่อย น่ารักไหม มันไปตักใส่ใส่เฮ็ด
อันยังมือ